สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสถานีรถไฟเมืองคง ไปดูเลยครับ
และนี่คือส่วนของทางเข้าครับ
เดี๋ยวจะพาไปชมจุดซื้อตั๋วครับ มา เป็นจุดซื้อตั๋วนะครับ
นี่ส่วนของห้องน้ำนะครับ
ไอ้สัตว์กูขี้อยู่
นี่คือที่นั่งรอรถไฟที่แสนสงบสุขครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอคุยกันนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เราแต่ไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าครับ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้โดยสารที่ใช้บริการสถานีรถไฟเมืองคงนะครับไป อ่าสวัสดีครับ
จ้าวันดีจ้ะลูก
วันนี้ผมขอสัมภาษณ์ป้านะครับ
ได้
ป้าเดินทางมาสถานีรถไฟเมืองคงบ่อยแค่ไหนครับ
ป้าก็นั่งตั้งแต่เด็กยันแก่นะลูกก็หกสิบห้าแล้วเนี่ยอายุตั้งแต่กี่ปีแล้วลูกเดินทางตลอดป้ามาขายของในตลาดนะ
อ๋อ
ตา
แล้วป้าอยากให้สถานีรถไฟเมืองคงแบบปรับปรุงหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ปรับปรุงได้แต่แต่ว่าบันไดมันสูงไม่ได้ป้าลำบากคนเฒ่าคนแก่เขาบอกไม่ไหว เขาพอแต่ละก้าวละก้าว เขาน่าจะทำให้มันต่ำลงมาสักหน่อยไม่ว่าอันที่พอไว้อย่างนี้แหละแต่ว่าให้มันปรับปรุงเพิ่มเติมให้มันต่ำลงมาสักหน่อยให้คนเฒ่าคนแก่เขาข้ามไปได้เนาะห้องน้ำเขาข้า ไม่ได้ลูก สูงไป เมื่อยอ่ะ
ขอบคุณครับ
จ้าลูก
ครับ
จ้าลงเลยนะลูก
ในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สถานีได้รับการปรับปรุงใหม่ ภายใต้โครงการ รถไฟทางคู่ช่วงชุมทางถนนจิระ ถึงขอนแก่น เพื่อให้การเดินทางสะดวกสบาย รวดเร็ว และทันสมัยมากขึ้น ในตัวสถานีใหม่มีสี่ราง สี่ชานชาลา แต่เคยมีปัญหาเรื่องเปิดใช้งานแค่ทางเดียว ทำให้ชาวบ้านบางส่วนไม่สะดวกมาซื้อตั๋ว โดยเฉพาะผู้สูงอายุ
ปัจจุบันสถานีรถไฟเมืองคงจุดเชื่อมโยงสำคัญของการเดินทางในเขตภาคอีสานตอนล่าง ทางด้านผู้โดยสารและขนส่งสินค้า
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครั
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
บ